Hollywood Game Night Thailand
ไม่เป็นไร
ทำงานยังไงวะเนี่ยฮะ เป็ดปักกิ่งยังเยี่ยวอยู่เลยอะ เยี่ยว3 ครั้งแล้วป้าทีมงานไปเอาแพมเพิร์สไปใส่ให้เขาดีกว่า
ทำไมเขา
เปิดเบรกแล้วเนี่ย
แล้วจะรีบไปไหนล่ะยังเยี่ยวไม่เสร็จเลย ขอโทษตะกี้เนี่ยมันปกติเป็นคนเยี่ยวไวแต่ตะอากาศมันเย็นก็เอาไข่เยี่ยวตะกี้ หาไม่เจอมันเลยต้องใช้เวลาตะกี้ทำอะไรเนี่ย
อะไรครับ
เปิดใหม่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 เอาคัดเปิดใหม่เปิดใหม่
เสียเวลา
ไม่เป็นไรรายการสดๆเลยคนดูทางบ้านชอบแบบนี้เอากลับมาแล้ว Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง MONO29 แห่งนี้หลังจบ Premium Blockbuster ก็เจอกับพวกเราได้เลยอันนี้เราคุยกันหลายคนแล้วยังไม่ได้ถามคุณหญิงเลยว่าจริงๆแล้วบทเพลงของคุณเนี่ยร้องมาเนี่ยนะมันก็ดังทุกเพลงเลยเราจะมีเพลงใหม่อะไรออกมาไหมเร็วๆนี้
ถ้าเพลงใหม่ๆเลยนะคะภายในปีนี้เนี่ยหญิงก็จะทยอยออกมาแล้วก็นอกจากที่เพลงเดี่ยวๆที่เคยร้องเนี่ยก็จะมี featuring กับเพื่อนๆด้วย ใช่
มาก
บอกได้ไหมว่ามีใครบ้าง
ได้
อย่างเช่นวิวกัลยาณีออฟดอกฟ้าตะกแตนชลดาแล้วก็ที่เคยร้องไว้ก็มีกับน้องเก่งทัชยะ
เอาแต่ว่าหลังๆนี่ละครคุณพลิกมาเล่นบทร้ายเยอะนะคุณหญิง
ก็มีละครเรื่องแรกก็ได้รับบทที่แบบว่าเป็นคนร้าย
ไอ้เล่นเป็นคนร้ายๆนี่แสดงไหมแสดงยาก
ไม่ได้แสดงเลย
ไม่เราอยากเห็นไงสมมติว่าชมพู่อ่ะแล้วคุณอ่ะโดนคนนี้เล่นเป็นตัวร้ายจะเล่นเป็นยังไง improvise ได้เลยสมมติคุณเป็นคนที่แบบว่า
นางเอก
เดินทางมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ซึ่งคนนี้ก็เป็นใหญ่ในบ้านหลังนี้
มันต้องมีตัวชายตัวอะไรด้วยมานี่มานี่มานี่อันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นเมียอันนี้ผู้หญิงคนใหม่ของเรา
โอเค
มานี่มานี่มานี่
นี่ไปอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นอะไร
เป็นเมียเรา
เมียเก่านี่นอกใจมีแฟนใหม่
คันนี้ว่าผมเนี่ยมีผู้หญิงคนใหม่มา เกษลิน
โอ้โห
นี่เรื่องอะไรเดี๋ยว
เกษลิน
คือรู้
นึกชื่อเรื่องพอดีนึกขึ้นได้พอดีเกษลินอันนี้เกศวลี
เกศ
วันนี้
แล้วตัวเราชื่ออะไรตัวเราชื่ออะไร
วิศวรุตวิศวรุตวิศวรุตชอบชื่อนี้
เกศวลิน
มันจะจำชื่อไม่ได้
ผมวิศวรุต อยากจะบอกคุณว่าผู้หญิงคนใหม่ของผมคือเกศวลี
นี่คุณปู่มีเมียแล้วเหรอคะ
เป็นผัวเป็นผัว
นึกว่าลืม
อ่ะคุณหญิงใส่เลย
คุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะคะ
ไม่ถูกยังไง
คุณไปเจอกันที่ไหน
ผมจะไปเจอที่ไหนมันก็เรื่องของผม
เขาไม่ได้บอกหนูว่าเขามีเมียอยู่แล้วอะค่ะหนูไม่รู้จริงๆ
เขาไม่ใช่เมียคุณไม่ใช่เมียผม คุณคือนางบำเรอ เขาให้มึงตัวร้ายไม่ใช่นางเอก
ใช่ ไปสิ
กำลังจะเป็นนางเอกใช่ไหม
ไม่ยอมเล่นตัวร้าย
นางเอกอยู่นี่
ไม่วันนี้มันเล่นไม่ได้ไง
คุณมันนางบัมเลอร์
ถ้าหากว่าคุณจะยุ่งกับผัวฉันแล้วก็ ฉันขอบอกเลย
เดี๋ยวอะไรกูงงอะไร
ชื่ออะไรก่อนต้องมีชื่อ
อะไร
ชื่ออะไร
อีพลิงอีพลิง
เร็ว
อีพลิงอีพลิงเป็นคนใช้ในเรือน
ทนายประจำบ้าน
อีพลิงมันยังรู้เลยว่าผมมีเมียใหม่แล้วคุณทำไมไม่รู้
คุณผู้ชายครับมีทนายมาครับคุณผู้ชาย
คุณทนายคะดิฉันเป็นเมียหลวงค่ะแล้วเนี่ยพาเมียน้อยมาหยามถึงนี่
ไหนเมียหลวงไหนเมียหลวง
ดิฉันเป็นเมียหลวง
เมียหลวง
แต่จะบอกนะคะคุณทนายฉันอีพลิงนี่ฉันได้
ขออนุญาต ถ่ายรูปไว้เป็นหลัก
โอ้ย
เขากำลังดำเนินเรื่องถ่ายรูปเขากำลังดำเนินเรื่อง
ไม่ใช่ก็ผมเป็นทนายผมต้องเก็บรูปไว้เป็นหลักฐานสิคุณ ใช่ไง
คุณทนายคุณเก็บภาพไว้เลย
ผมเก็บภาพไว้เลย
เหมือนไม่ใช่เมียผม
เดี๋ยวขออนุญาต acting หน่อย acting แบบน่ารักน่ารักหน่อยได้เอ๋ ได้ดีได้เอ๋ น่ารักน่ารัก
โอ้ย
พอแล้วโอเคโอเค get ละโอเคเดี๋ยวจะติดตามผลงานของคุณหญิงเลยนะที่เล่นจะร้ายจะดียังไงเล่นได้หมดเลยเกมต่อไปนี้นะครับพวกคุณต้องออกท่าทางให้เป๊ะงดใช้เสียงเอาท่าอย่างเดียวเลยนี่คือใบ้ให้ท่า ทีมที่มีคะแนนนำได้เล่นก่อนนะครับทีมคุณลูกเต๋าเล่นก่อนเลยนะครับวิธีการคือคุณเลือกมา1คนก่อน1คนเนี้ยจะมายืนตำแหน่งนี้ผมจะมีคำใบ้อยู่ในมือเสร็จเรียบร้อยคนนี้ใบ้ท่าทางอย่างเดียวใครตอบถูกวิ่งมาแทนเขาคนนี้วิ่งกลับไป แล้วก็ใบ้ต่อทำอย่างเงี้ยให้ได้เยอะสุดเร็วสุดเลยนะครับผมหมวดที่พวกคุณจะต้องเล่นนะวิศวรุตคือสิ่ง
ละครเริ่มไปแล้ว
อ๋อละครเริ่มไปแล้วนะสิ่งที่พบเห็นในคาเฟ่ตลก มีอะไรบ้างเอาแล้วได้ทางเลยเริ่มด้วยใครเริ่มด้วยใครคนแรก
ลุงลงเลย
ลุงลงมา
เป็นคนใบ้ใช่ไหม
ห้ามพูดนะ
ห้ามพูดนะเอาท่าอย่างเดียวนะ
ปรับแพ้เลย
พร้อมนะใครตอบถูกมาแทนเขานะเอาให้เร็ว พร้อมเต็มตัวเริ่ม
ไฟเย็น
ไม้ตีหัว พ่อแอร์
พ่อแอร์มา
สนุกโตสนุก
โตสนุกมาครับอาเป็ดมา
นักร้อง
กระเทยตลกกระเทย
แดนเซอร์
คาบาเล่
เขาเรียกอะไรหางเครื่องถูกต้องหางเครื่องมา
เฮ้ยช่วยแต่เขาไป จอ
คาราโอเกะ จอคาราโอเกะ
ตู้คาราโอเกะ
ตู้คาราโอเกะมาตู้คาราโอเกะมี
แขก
อินเดียเต้นอินเดีย ออกแขก
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ข้ามได้ข้ามได้ ข้ามไม่คุณเล่นต่อ ลงไม่ได้แล้ว
นักเลง
นักเลงถูกต้องมา
ดนตรีมือกลอง
background background
กลองอะไรกลองอะไร กลองอะไร
กองชาร์จกองยาร์ด กองชุด
กองชุดถูกต้องกองชุด
กองยาร์ด
แขก มาเย็นตกมาเย็นห้องน้ำ
อะไรอะไร
ห้องน้ำบ่อยบ่อยบ่อยเด็กห้องน้ำ
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟได้เด็กเสิร์ฟ
โคโยตี้
โคโยตี้
กองยาร์ดกองยาร์ด
คนเมา
คนเมา
คนเมาถูกต้อง
ไม้ตีหัว
ถาดถูกต้อง ไม่ตีหัว
มอเตอร์ไซค์เฝ้าเด็กเฝ้ารถเด็กรับรถ
เด็กเสิร์ฟคนขายหมูหัน
หมูหันถูกต้องมา
หมูหันยังไงวะไม่ได้อะหันยังไงวะ
แขกเมาห้อยพวงมาลัย คล้องมาลัย
แขกคล้องมาลัย
เนี่ยเขาเป็นไงดูหน้าดูหน้า
แม่ยก
แม่ยกถูกต้องมาพี่ลง
เฮ้ยกูนึกว่าแม่กูนึกว่าแม่
อะไรอะไร
ดับเพลิง
ใช่อะไรให้เขาถืออะไรอยู่ถังดับเพลิงถูกต้องมา
ไม่ช่วยอะไรเลยอะ
หมดโอ้โห หมดเวลาหูได้ไปเยอะได้ไปเยอะคุณดูว่าพวกเขาเนี่ยเนียนขนาดไหน
กองพเนิน
อันนี้ก็ง่ายเลยนะ
อะไรอ่ะ
อันนี้ง่ายเลย
อะไรอ่ะ
ไหนลองใบ้ลองใบ้ดู
อะไรอ่ะ
อะไร ไปตีเขาทำไม
สกปรกมากเลยไปทิ้ง
เฮ้ยช่วยกันเก็บดิช่วยกันเก็บ
เอามาทิ้งขว้างหมดเลยของดี
ๆช่วยตอบดีกว่าไปช่วยเก็บนะช่วยตอบ
ตะกี้มีกรองอะไรบ้างนะ
กองยา
กองยา
กองยาด้วย
คือเมื่อก่อนเขาเรียกกองยา
กองยัดไง
อย่างเงี้ยเขาเรียกกองยัดโอ้
ใช่ทำไมก่อนเขาเรียกกองยา
คุณได้ไปทั้งหมด13คำคูณ2เท่ากับ26บวกกับ17นะครับนำไปก่อนเลย43คะแนน
ภาษาบ้านนอกเขาเรียกตามควาย
ตามควาย
อย่าดูถูก
ไม่แน่เขาอาจจะพลิกชนะเรา
พวกเขาอาจจะทำได้เร็วเพราะว่าหมวดของเขาคือสิ่งที่พบเห็นได้ที่ทะเล ใครคนแรก
หนูก่อนเลย
อ่ะมาใครตอบได้มาแทนเขานะ พร้อม เริ่ม
เต่า
บานาน่าโบ๊ท
บานาน่าโบ๊ทคุณหญิงมาคุณหญิงมาเต่า
เต่าเต่าเต่า
นักร้องไอติม
ไอติมถูกต้องมา
คนตั้งตกปลา ตกหมึก
ตกหมึก
ตกปลาหมึก
มีหมึกครับมีเขาเรียกอะไร
เรือได้หมึก
เรือได้หมึกเรือได้หมึกมา
อะไรอ่ะปลานางเงือก
นางเงือกถูกต้องนางเงือก
แต่เมื่อกี้เห็นไข่ปลานะ
บิกินี่
บิกินี่คุณหญิงมา
วอลเลย์บอลชายหาด
วอลเลย์บอลชายหาดมา
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเลยเขาด้วยเลย
หอย
หอยอะไร
หอยตลับ
หอยแครงหอยแครงถูกต้องมา
หอยนางรม หอยอะไร
เขาไปตั้งนานแล้วยังหอยนางรมเลย
สปีดบอร์ด
อะไรบอดบอดอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้ที่รอดไอ้ที่รอดไอ้ที่รอด
บอร์ดบอร์ด
เขาเรียกอะไรวะ
บิวบอร์ดบิวบอร์ด
ไอ้บอร์ด
เซิร์ฟบอร์ด
ข้ามไปข้ามข้ามไป
กระดานโตขึ้นทำให้กระดานโตขึ้น
โจรสลัด
ไม่ทันแล้วโจรสลัดข้ามกระดานโต๊ะขึ้นไปแล้ว
เล่นว่าวชักว่าวอะไรวะ
ข้ามข้ามอันนี้ไม่เอา
ปลาหมึกปลาหอย อะไรวะว่ายน้ำ
บันจี้จัมบันจี้จัม
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
โอ้โหข้าม
เต่างอยเต่างอย
เสื้อถอดเสื้อเสื้อชูชีพ
เสื้อชูชีพเสื้อชูชีพมา
ปั๊บก็ตอบถูกนะแต่ลุกไม่ทันพวกเนี่ย
แว่นหมวกแว่น เสือล่มมองหา
ข้าม
อะไรอ่ะ
หมอดู
หมอดูถูกต้องมาคุณหญิงมา
เกี่ยวกับทะเล
อาจารย์ไปหนึ่งไปเที่ยว
ปู
ปูอะไร
ปูทะเลปูทะเล
ปูลมปูลมปูลมมาปูลมมา
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้เอาแล้วสมเพ็ง
พายเรือ
โต้คลื่นโต้คลื่น
ปลาโลมาปลาโลมา
มีคำว่าคลื่นครับ
กระดาษโต้คลื่น
มีแค่คำว่าคลื่นครับ
คลื่น
คลื่นถูกต้อง
โอ้ย
เท้า
รองเท้ารองเท้า
ร้านสเก็ต
ตีนตีน
ตีนเป็ดตีนเป็ดตีนเป็ด
ตีนกบตีนตบได้มาแล้ว
ตีนเป็ด
ทางกินแดดกินแดด
ทีมกันแดดถูกต้องใครมา
ล่ม
บ้าน ก่อกองทราย
เขาเรียกอะไร
ทรายเจดีย์ทราย
ปราสาท
เจดีย์ทราย
ปราสาททรายได้ปราสาททราย หมดเวลา ทีมนี้ได้ไปทั้งหมด13คำทีมนี้ได้ไป16คำ
นำเราแล้วเหรอ
ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาได้ไป16คูณ2บวกของไก่13ตอนนี้แซงไปแล้ว45ต่อ43เขาแซงไปแล้ว
มันแซงตอนไหนอะ
ฮะ
มันแซงตอนไหน
มันแซงตรงนี้เพราะว่าเนี้ยข้อละ2คะแนนไงพอคุณได้13เขาได้16เขาก็ได้
จริงๆแล้วว่าเสมอกันถ้าส้มตอบไม่ถูก
อ่ะช่วงหน้าเกมสุดท้ายข้อละ5คะแนนนะแล้วเราต้องไปที่สวนหลังบ้านผมเกมเนี้ยบอกเลยว่ายากมากๆเพราะว่าคุณจะได้บอกแค่คำตอบเท่านั้นคุณจะได้ คุณจะได้ พอผิดนะเดี๋ยวนี้ระแวงหมดนะพอผิดนะกูมอยบอลคนแรกเลยอ่ะพอ
ทูแหมทูทีมเลยนะทูทีม
ไปสนุกที่หลังบ้านของผมนะครับเกมรูปเด็ด7วิสักครู่เดียว
แบบเนี่ยที่เล่นน่ะอยู่เนี่ย
ฟุตบอล
ฟุตบอล
ฟุตบอลการกีฬา
เป็นยาวิเศษ
กีฬามีกีฬากีฬา
ฟุตบอล
เป็นอะไรเป็นอะไร
คนแก่คนแก่คนแก่
มาช่วยมันแท้ ไม่ต้องมายุ่งเลย